ตีตีแขนเป็นไรอะ
ผิวมันแห้งๆอะไม่รู้เป็นไรอะ
ทำไมไม่ลองใช้สบู่บรอกโคลี่ล่ะ
มันดียังไงอะ
พอใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้น เพราะเนื่องจากสบู่บรอกโคลี่ของเราอุดมไปด้วยสารวิตามิน A C E ช่วยฟื้นฟูผิวและบำรุงผิวให้มีความแข็งแรงนั่นเอง
โอ้ดีจังเลย
ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ เราเนี่ยก็จะจัดทำสบู่บรอกโคลีและคลิปวิดีโอสอนทำสบู่บรอกโคลีนะคะ จากนั้นเราก็จะทำแบบประเมินนะคะ เพื่อวัดระดับความพึงพอใจของผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ
เป้าหมาย เมื่อทำโครงการเสร็จแล้ว จะได้สูตรบรอกโคลีหนึ่งสูตร และคลิปวิดีโอการทำหนึ่งคลิป โดยผลลัพธ์จากความพึงพอใจผู้ใช้งาน และคลิปวิดีโอจะต้องมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โดยขอบเขตนะคะจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะครุศาสตร์สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน ยี่สิบ คน หญิง สิบเจ็ด คน ชายอีก สาม คนค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เราจะเริ่มจากการปรึกษา คิดหัวข้อ และศึกษาคลิปวิดีโอการสอนทำสบู่ หลังจากนั้นเราจะจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจจากคลิปวิดีโอ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะจัดทำสรุปโครงการเองค่ะ
อุปกรณ์ในการทำสบู่นะคะ บรอกโคลี เบสสบู่ แกลิเซอรีน หัวน้ำหอม สเปรย์แอลกอฮอล์ หม้อไฟฟ้า ผ้าขาวบาง กล่องพลาสติก หม้อกวนสบู่ ไม้พายคนสบู่ พิมพ์ใส่สบู่ ทัพพี และงบประมาณทั้งสิ้นที่เราใช้ไปนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ
การประเมินผลความเสี่ยงนะคะ อาจจะเกิดอาการแพ้ในบางคนค่ะ หากพบอาการแพ้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์และหยุดใช้โดยทันทีค่ะ และขั้นตอนการผลิตนะคะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะคะ เราควรที่จะศึกษาและทดลองอย่างละเอียด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพค่ะ ก่อนเริ่มผลิตจริง
ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะนำบรอกโคลีมาล้างน้ำให้สะอาดและหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำไปต้มลงในน้ำเดือด จับเวลา สาม นาที เมื่อครบกำหนดตักใส่ลงในภาชนะที่มีผ้าขาวบางรองไว้ และใช้ไม้พายสับให้พอละเอียด และทำการคั้นน้ำจากบรอกโคลี ต่อมาคือการเตรียมสบู่ค่ะ ตั้งไฟกลางและนำเบสสบู่ไปละลาย ละลายเสร็จแล้วเทใส่ลงในหม้อที่เตรียมไว้ และใส่ส่วนผสม นั่นก็คือน้ำบรอกโคลีสองทัพพีและหัวน้ำหอมค่ะ ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทใส่ลงในแม่พิมพ์สบู่ เมื่อสังเกตเห็นว่าแม่พิมพ์สบู่นั้นมีฟองเกิดขึ้น ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ในการฉีดไล่ฟองออก และรอให้สบู่เซ็ตตัวเป็นเวลา สามสิบ นาที จากนั้นจึงแกะสบู่ออกมาใช้งานได้ค่ะ
หากใครสนใจวิธีการทำสบู่บรอกโคลีโดยละเอียดสามารถสแกนและรับชมคลิปได้ตามนี้เลยนะคะ การประเมินผลนะคะ ตัวชี้วัดความพึงพอใจการใช้สบู่บรอกโคลีและต่อคลิปวิดีโอการทำสบู่บรอกโคลีผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ จะมีระดับความพึงพอใจนะคะ การใช้งานและการชมคลิปวิดีโอนะคะ มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจสบู่บรอกโคลีค่ะ แผนภูมิวงกลมแสดงแบบประเมินความพึงพอใจต่อการใช้งานสบู่บรอกโคลี อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างแบบประเมินนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจต่อคลิปวิดีโอสอนทำสบู่ค่ะ
แผนภูมิวงกลมแสดงแบบประเมินคลิปวิดีโอ
ผลการประเมิน จากตารางจึงสรุปได้ว่า นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ คน มีความพึงพอใจต่อการใช้งานสบู่บรอกโคลีในระดับดีขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ได้สูตรวิธีการทำสบู่บรอกโคลีหนึ่งสูตร สอง ได้คลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน ห้า นาที หนึ่ง คลิป สาม ได้ความพึงพอใจจากผู้ใช้งานสบู่บรอกโคลีเป็นไปตามเป้าหมาย สี่ ได้ความพึงพอใจจากการประเมินคลิปสอนทำสบู่บรอกโคลีเป็นไปตามเป้าหมาย
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ช่วยบำรุงผิวแห้ง ยกระดับมูลค่าของบรอกโคลี โดยนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำสบู่และสร้างโอกาสต่อยอดเป็นอาชีพเสริมค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นสมาชิกผู้จัดทำโครงการค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ
อุ้ยแล้วเราจะหาสบู่บล็อกจากไหนอะ
นี่ไงติสบู่บรอกโคลี่ ติลองนำไปใช้สิ
อุ้ยได้เลยโอ้น่าใช้มากเลยครับ อุ้ยของเขาแม่งดีจริงว่ะ